สั่งมาแล้วจัดให้ครับ หมูหันวรรณิภาจังหวัดอุดร ประจำครับผม อยู่กันมาสิบปี หนังกรอบๆครับกรอบทุกตัว ต้องหมักฉ่ำๆหอมเครื่องเทศนะฮะ ร้านเราจะอยู่ทางออกอุดรหนองคายนะครับ ก่อนถึงทางแยกไฟแดงเข้าบ้านผือ อยู่ที่เก่าที่เดิมครับ ยี่สิบ ปี ช่วงนี้หน้าร้าน ไม่ได้ไม่ได้เปิดนะครับ อยากกินสั่งได้เลยสองชั่วโมง ล่วงหน้า สอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ สาม สอง ราคาเริ่มต้น พันห้า ถึง สามพัน บาทนะฮะ ชั่งน้ำหนักทุกตัวนะครับ ราคาตามน้ำหนัก ฉ่ำๆเลย มีน้ำจิ้มให้พร้อมเลยนะครับ สุกกินได้ทั้งตัว
อย่าจับตัวเนี้ย มันพิษ
หืม
ตัวเนี้ยอย่าไปจับมัน